สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft Survival Game เล่นโดยต่อในคอม แล้ว วัดดี อ๋อ แหลก เซิร์ฟแหลกว่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ ค่อนข้างที่จะแหลกสิ้นดีเลย กูจะจอยได้เหรอ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เล่นในคอมโกงสุดละ โอ้ย จะบั๊กอะไร กระเป๋าให้เลย เซิร์ฟหลุดละ แป๊บออกก่อน ขออนุญาตปิดเครื่องนะจ๊ะ